พ่อกินยา
ไม่กิน ไม่กิน
บีมเร็ว
ไม่กิน
ยายจุ๋ม ยายจุ๋ม ยายจุ๋ม
ตะเปียก
ยายจุ๋มอยู่หรือเปล่า
แกจะแหกปากทำไมตะเปียก
แกเรียกหาฉันเหรอ
ใช่ว่าจะให้ไปซื้อผ้าดิบให้หน่อยร้านป้านวลน่ะเดี๋ยวฉันเอาเงินไปจ่าย
อ้าวแล้วใครเป็นไรเลยยายจุ๋ม
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชเขาเสียแล้ว
ฮะแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือยัง
เดี๋ยวฉันจัดการเองแหละแกไปซื้อผ้าให้ฉันเถอะฉันจะเอามาห่อร่างตาเสิร์ช
ได้ได้ได้ เอ๊ะขวดน้ำนี่
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับแม่
ไปออกไปดูเรื่องพี่กัน
ค่ะแม่
เฮ้ยใครวะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไปดูสิ
ช่วยด้วย
มันตกลงมาได้ยังไงเอามันขึ้นเตียงสิ เดี๋ยวตะเปียกมาฉันจะเอาผ้าห่อให้แกอย่างดีเลยไอ้ตาเสิร์ช
ฮะจริงเหรอพ่อ
พ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจนะแต่พ่อว่ามันแปลก
ๆหืมถ้าเป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวคงจะเป็นลูกที่เลวมากๆเลยล่ะพ่อ
ๆสมัยนี้ความโลภเหรอมันไม่เข้าใครออกใครหรอกลูกหมู
แต่มันไม่ทุกคนหรอกพ่อ
แม่เจ้านี้สนใจที่เราด้วย
เราให้เบอร์ไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูดูก่อน
พ่อ ลุงเสิร์ชอยู่ข้างบนจริงด้วย
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชหนูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแม่เจ้านี้ก็สนใจ
เหรอเออแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตู่เมื่อไหร่ตาเดียวจะซ่อมสักทีเนี่ย ตาเสิร์ชหาย ตาเดียวยายเบียงตาเสิร์ชหาย เรารีบไปตามหากันเร็ว
ค่ะแม่
ครับแม่